เสร็จเรียบร้อยแล้ว
Yeah, she'll literally do it and then she'll give you a call back.
มองไม่ เห็น ออกมาแล้วออกมาแล้วเทชนาบล็อก มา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  เอาบล็อก สิบสามวัน thirteen days left. That's right. See you next year. เสียตังค์ next year.
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับกบอีกแล้วค่ะ ถึงคิวอีกแล้วค่ะทุกคนทุกทุกคนไปทำ Income Tax หรือยังคะพวกเราก็ถึงคิวที่พวกเราต้องทำ Income Tax Income Tax ก็คือจ่ายต้องเสียเงินภาษีนะทุกคนในอ่าทุกๆปีเราต้องจ่ายภาษีเนาะปีนี้ก็ โอ้ยปีนี้ก็ ปีแรกนู้นน่ะ ตอนช่วงโควิดน่ะ ที่กบเพิ่งทำคลิปเนาะช่วงโควิดตอนนู้นน่ะ พวกเราจ่ายเยอะมาก แล้วปีก่อนเนี่ย เราก็จ่ายน้อยลง ปีนี้เราจ่ายมากกว่าปีก่อน ปีที่แล้วทุกคน โอ้ my goodness ปีนี้เราจ่ายค่าภาษีทั้งหมด ทั้งหมดเท่าไหร่คะ สี่พันสองร้อยเหรียญ
สอนให้งานหน้าตาตรงนี้เลย
เศร้า หน้าตาเศร้า มือของกบสัน สี่พันสองร้อยเหรียญนะทุกคน ค่าแรงก็คือจริงๆ อย่างที่กบบอกทุกๆคนเนาะว่า Income Tax เราสามารถทำเองได้ที่บ้านกรอกเอกสารนู่นนี่นั่นแต่เนื่องด้วยเราก็ไม่ค่อยเก่งทางด้านเอกสารสักเท่าไหร่นะทุกคน แล้วพวกเราก็ไม่ได้แบบเก่งทางเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์น่ะ เอางี้ดีกว่า เราสองคนไม่ได้เก่งทางด้านคอมพิวเตอร์ แล้วก็เอกสารค่อนข้างเราจะเป็นคนที่แบบโลก็แล้วกันกบขออนุญาตใช้คำว่าโล เราสองคนนะโลแบบทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะทำอะไรไม่เป็นในเรื่องคอมพิวเตอร์นะทุกคนแบบคุณอำนาจก็เหมือนกันกบก็เหมือนกันทีนี้เราก็เลือกเลือกในในการจ้างให้เขาทำเอกสารนะทุกคนเมื่อก่อนตอนนู้นพวกเราก็ตอนที่ลูกชายอยู่ก็เราก็ให้เขาช่วยทำอะไรแบบนี้ได้ แต่พอเราอยู่ก็เออทำทำแล้วก็สะดวกสบายมากกว่าไม่ยุ่งยาก ก็มันค่อนข้างที่จะมีเอกสารเยอะมากนะใช่ไหมที่รักเขาก่อนที่ที่พอไปก็ประมาณทำประมาณครึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบนาทีนะ เพราะว่าเขาต้องเอาเอกสารต่างๆ ในการทำงานของคุณอำนาจ ไปทำทำนู่นนี่นั่นมันก็ใช้เวลา ค่าทำมันก็สามร้อยเจ็ดสิบกว่าเหรียญเท่าไหร่นะคุณอำนาจสามร้อยเจ็ดสิบ
สามเจ็ดแปด
สามเจ็ดแปดนะสามร้อยเจ็ดสิบแปดนะคะทุกคน
ลบสี่สิบสามเหรียญ
ก็ถือว่า สี่พันสอง สี่พันอ่ะตีไปสักสี่ร้อยตีไปก็เป็น โอ้มือมือสั่น คิดเรื่องเงินแล้วมือสั่นสี่พัน สี่พันสองบวกกับ สี่ร้อยก็สี่พันหก หมดตูดไปแล้วค่ะทุกคน สี่พันหกร้อยเหรียญนะทุกคนวันนี้นะทุกคนโอเคค่ะก็ มาอัปเดตในการจ่ายค่าภาษีหรือว่า income tax นะคะของอเมริกานะคะเราต้องทำทุกๆปีนะทุกคนห้ามขาดห้ามละเลยมันอาจจะมีผลกระทบหลายๆอย่างถ้าเราไม่ทำนะนั่นแหละค่ะทุกคนเราก็ต้องทำนะเพราะว่ามันอาจจะมีข้อเสียมันมีข้อเสียหลายอย่างเราก็ต้องทำตามกฎหมายของเขานะคะทุกคนอยู่ใต้อยู่ภายใต้กฎหมายนะทุกคนใช่ไหมคะคุณอำนาจทุกคุณอำนาจก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายของกบด้วยนะ โอเคค่ะแล้วก็เนี่ยพอเนี่ยเราก็จะไปร้านไทยนะส่งตังทำหน้าที่ ของลูกที่ดีนะทุกคนทำหน้าที่ของลูกที่ดีก็คือส่งเงินกลับบ้านทุกเดือนนะคะทุกคนอาจจะช้าหน่อยเลทหน่อย เร็วหน่อยแต่ส่วนมากไม่ค่อยเร็ว ช้าหน่อยก็ทำหน้าที่เท่าที่เราทำได้นะคะทุกคนไม่ได้หมายความว่าการส่งเงินให้แม่ ให้ครอบครัวที่เมืองไทยจะเป็นบุญคุณหรือว่าอะไรหรือว่าเป็นหน้าที่ของลูกที่ดีไม่ใช่ไม่ได้หมายความแบบนั้นนะคะ กบหมายถึงตัวของกบเองนะคะการเป็นลูกที่ดีเราถ้าเราไม่มีเราก็ให้ความรักต่อพ่อแม่ก็ได้ทุกคน ถูกคือเรามันมีหลายอย่างมากเลยนะทุกคนที่เป็นการให้ความรักกับพ่อแม่นะไม่จำเป็นจะต้องให้เงินแต่ถ้าเรามีทรัพย์เราก็โอนเป็นทรัพย์ให้กับพ่อแม่ได้ก็ต้องขอบคุณคุณอำนาจนะคะที่เป็นสปอนเซอร์ทุกอย่างในชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ครอบครัวเรื่องเงินเรื่องทองคุณอำนาจก็จะ support กบในกบและครอบครัวกบเสมอนะไม่ว่าจะเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเรื่องพ่อเข้าโรงพยาบาลใช่ไหมนางก็จะเป็นผู้ชายที่ support เมียตลอดค่ะขอบคุณนะคะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนก็ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอของกบค่ะรักษาสุขภาพด้วยนะคะและเพื่อนๆทุกคนค่ะการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะกบกับคุณอำนาจไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ทุกคนจ๋ากบออกมาจากร้านไทยแล้วค่ะ กบได้ของมาไม่กี่อย่างนะทุกคน ก็ วันนี้กบส่งตังทุกคนตอนนี้ค่าเงินแบบโอ้โหแบบค่าเงินมัน กบไม่เจอ rate สามสิบห้าบาทเนี่ยนานมากนะหนึ่งดอลลาร์ต่อสามสิบห้าบาทถ้าส่งตามแบบว่าตามแอปธนาคารต่างๆก็อาจจะได้ rate ดีอยู่แล้วทุกคนอันนี้กบไม่ได้หมายถึง ตามตาม rate ของทั่วโลกนะหมายความว่า rate อเมริกาทั่วโลกนี้ได้เท่าไหร่อันเนี้ยส่วนมากกบก็จะส่งกับร้านไทยนะทุกคนจะเห็นว่ากบส่งจากร้านไทยแต่วันนี้กบได้ rate หนึ่งหนึ่งบาทเอ้ยหนึ่งดอลลาร์เท่ากับสามสิบห้าเหรียญสามสิบห้าบาทถือว่าได้เยอะมากกบได้ถั่วแขกแบบนี้มาทุกคนได้ของไม่กี่อย่างเพราะว่าตั้งใจจะไปส่งตังนี่กบได้นี่มามาลองดื่มดูไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่านะ แต่เห็นคนเขาซื้อเป็นเป็นแบบแพ็คเลยเนาะที่รักยี่สิบสี่กระป๋องอะวันนั้นอะร้านจีนเออ ก็จะลองชิมดู ไปร้านไทยก็ขาดไม่ได้ค่ะ ยาขาว ก็มาม่าแค่นั้นแหละค่ะทุกคน ก็มาอัปเดตหลังจากไปร้านไทยนะคะทุกคน ก่อนเข้าบ้านแวะซื้อขนมแสนอร่อยร้านประจำของเราสองคนค่ะ คนเยอะมาก ไปกันแล้วค่ะ บ๊ายบาย